เราสวัสดีทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่องเกียร์บอยทีวี วันนี้นะคะ เราจะมา สอนทุกคนนะคะ จำไม่ได้แหละ <laughs> ไม่บอก เตือน แล้วก็ต้องมีแอปนี้เนี่ยอันนี้นี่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 อันนี้นี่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 เนี่ยอันนี้เนี่ยอันนี้เนี่ยโอ้ขอโทษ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  เกิดไปที่ YouTube ได้เลือกเพลงที่คุณชอบเลย อย่าถามผมนะ เอาล่ะก็กดไปที่อันนี้อะไรเนี่ย ไม่เอาอ่ะ ก็กดประวัติการใช้จังหวัดนะเพราะว่าพี่ฟังเพลงไปแล้วหนึ่งเพลงก็ อ้อมเมา ก็ต้องเพลงนี้แหละชอบสุด ก็ นะ ก็แล้วก็มันจะมีแอปนี้ขึ้นมาก็ให้กดไปเลย แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้นะ แล้วก็กดตรงนี้ แค่นั้นแหละ แล้วก็กดออก เสร็จแล้ว ก็นะ ง่ายๆอ่ะ โอเค ง่ายๆ แต่ไม่รู้ว่าทุกคนทำเป็นไหม <laughs> อย่าถามพี่อีกนะทำ EP แรกนะอย่าถามนะเดี๋ยวจะสอนอีกนะโอเคบ๊ายบายเราเล่นไม่บ๊ายบาย จะฟังเพลงอ่ะฟังเพลงโอเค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  ก็ มันจังเลยอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ ครบอ่ะนะ ไม่มีอะไรทำอ่ะ เราก็จะ ทำการ ฟังให้มันจบไป นะคะ แบบนะ อะไรอ่ะ อ๋อ อ่านไม่ทันแค่นั้นแหละ <laughs> ก็ ตอนนี้นะคะเพิ่งจะอยู่แค่ป.3นะพี่ๆดูก็ขอโทษด้วยนะคะที่พูดไม่สวยนะ โอ้ยใครมัน เย้ ช่วงนี้เปิดเทอมแล้วนะคะ ก็จะทำคลิปแค่วันเสาร์กับวันอาทิตย์มั้งนะ ถ้าวันไหนบ้าง วันไหนว่างสิ ไม่ใช่วันไหนบ้าง ชิว มันน่ะ แค่นี้แหละ บ๊ายบายนะคะ